สวัสดีค่ะ ชื่อเตชิตปิติธนกิจโภคินนะคะ ชื่อเล่นชื่อชินนะคะ วันนี้ชินอยากจะมาแบ่งปันคำพยานนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าจากทอมทรานหรือที่เรียกกันว่าผู้ชายข้ามเพศนะคะ ว่ากลับใจได้อย่างไรนะคะ ก็ คิดอยู่นานนะคะว่าจะเล่าดีไหมนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะเล่าให้ดีที่สุดนะคะว่าพระเยซูคริสต์เข้ามาช่วยอะไรชินบ้างนะคะ ก็บอกก่อนนะคะว่าที่บ้านนะคะไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะ ชินเป็นคนแรกของบ้านนะคะที่มาเชื่อพระเจ้านะคะเนาะก็สำหรับชีวิตชินเองนะคะก็ เป็นเด็กที่อยู่กับยายนะคะในชีวิตประจำวันนะคะที่เราได้ไปเรียนนะคะตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ก็ชินเองรู้สึกว่าชินชอบผู้หญิงนะคะชอบผู้หญิงด้วยกันนะเราก็ถามตัวเองว่ามันจริงไหมในสิ่งที่เรารู้สึกมันจริงไหมที่เราแบบชอบผู้หญิงด้วยกันนะคะมันจริงไหมก็ถามเราว่า เราเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้บอกอะไรแต่เขาก็ พูดมาคำนึงว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอให้เราเป็นคนดีนะคะ และก็ขอบคุณครอบครัวนะคะขอบคุณคุณยายที่ไม่เคยบังคับจนมาวันหนึ่งนะคะตอนนั้นปี 2017 นะคะที่ชินได้ พบกับพระเจ้านะคะพบกับพระเจ้าผ่านโซเชียลคือเล่าแล้วมันจะยาวมากเลยค่ะ สรุปสั้นๆดีกว่านะคะว่าชินมากลับใจได้ตอนไหนนะคะก็เชื่อพระเจ้ามา6ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะและรู้สึกว่าเราได้รับพระคุณอย่างเดียวนะคะเราได้รับพระคุณอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินบ้านรถทุกอย่างที่พระเจ้าอวยพรเราทั้งที่เราไม่สมกับที่เราจะได้นะคะแต่พระเจ้าก็ให้เรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าทีนี้ พอเรารับจากพระเจ้ามากๆค่ะชินรู้สึกตั้งแต่เข้าปีที่7ที่เชื่อพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วชินก็ อยากรักพระเจ้ามากขึ้นนะคะชินอยากรักพระเจ้ามากขึ้นอยากแบบรักพระเจ้าแบบสุดจิตสุดใจนะคะแล้วชินก็อธิษฐานในปีที่7เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเลยแล้วชินก็อธิษฐานแบบขอพระเจ้าขออธิษฐานเผื่อคนข้างๆให้เขามาเชื่อพระเจ้าด้วยและ พระเจ้าก็ เรียกคนข้างๆมาให้เชื่อพระเจ้าด้วยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้ารู้ว่าถ้า เรียกเรา คนเดียวเนี่ย น่าจะทำยากแต่ถ้าเรียกมาทั้งสองคนเนี่ย มันจะง่ายขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะเมื่อเดือนมิถุนาวันที่16นะคะ วันที่16มิถุนา พระเจ้าก็เลือก คนข้างๆเนี่ยให้รับเชื่อนะคะคือเขาก็มาเราก็พาเขามาสัมผัสมา รู้จักพระเจ้ามีกิจกรรมแล้วก็พาไปกับพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะบัพติศมาเนี่ยค่ะเขาเห็นนะคะว่าแล้วเขาได้ไปด้วยนะคะแต่เขายังไม่ เขาเรียกอะไรเหมือนยังไม่ถึงเวลาของเขาอ่ะพระเจ้ามีเวลาสำหรับ ทุกคนและความรักของพระเจ้าก็มีมากพอสำหรับเราทุกคนที่เชื่ออย่างนั้น และพอเขาเชื่อพระเจ้าเสร็จเราก็อยู่ในกระบวนการของพระเจ้าแล้วทีนี้แล้วก็ตกลงกันว่า เราจะต้องรักพระเจ้าให้มากขึ้นเราจะต้องไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าสร้างคือชายหญิงเราจะต้องเป็นตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะต้องทิ้งบาปถ้าเราเลือกพระเจ้าเราจะได้ไปสวรรค์ถ้าเราไม่เลือกพระเจ้าเราจะลงนรกบึงไฟนะคะ ก็ เราก็เลือกพระเจ้านะคะ เมื่อเราเลือกพระเจ้าใช่ไหมคะเมื่อเราเลือกพระเจ้าเราก็ ตกลงกันค่ะ นอนคนละห้องนะคะนอนคนละห้องนอนแยกกันเลยแล้วก็เราจะอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะคะเป็นพี่เป็นน้องลืมบอกไปนะคะว่า เขา ก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะไม่ได้เป็นคริสทีนี้พอ เราเชื่อพระเจ้าทั้งคู่แล้วใช่ไหมคะเราตกลงกันแล้วเรานอนคนละห้องและเราก็มีอะไรเราก็มาคุยกันแบ่งปันกันในเรื่องพระเจ้าอะไรเงี้ยว่าพระเจ้าบอกอะไรเราเรามีนิมิตอะไรไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราอยู่กับพระเจ้าอะเราอยู่ให้พระเจ้าอยู่ในเราแล้วเราต้องให้พระเจ้าแบบชนะร่างกายของเราชนะเนื้อหนังของเราให้พระเจ้าแบบชนะนะคะ ทีนี้ชินก็ โทรไปที่โรงพยาบาลค่ะว่า คุณหมอหนูต้องการที่จะ เลิกเทคฮอร์โมนหมอก็ตกใจแบบ มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คุยกัน แต่คุณหมอก็เข้าใจนะคะว่าเราบอกว่าเราแบบ ไม่อยากจะ take ฮอร์โมนแล้วเนื่องจากเราเป็นคริสเตียน มันแบบไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องในสิ่งที่พระเจ้าสร้างอะไรเงี้ยก็บอกเขาไปนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎามาเดือนนี้นะคะกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา6เดือนนะคะ6เดือนก็สุขภาพ ดี 100% นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็เราก็อยู่ในกระบวนการเป็นเด็กเล็กๆเป็นเด็กน้อยของพระเจ้าที่เราจะต้องอ่านคัมภีร์ต้องอธิษฐาน ต้อง เวลาที่เราดูสื่ออะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกดูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ พระเจ้าก็บอกอยู่ว่าในยุคสุดท้ายนะคะจะมีการล่อลวงเกิดขึ้นนะคะ ให้เราระวังก็ อธิษฐานกับพระเจ้าอ่านคัมภีร์ให้เข้าไปใน จิตวิญญาณของเรานะคะอ่านเข้าไปให้รู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไรนะคะ แล้วให้เราเนี่ย รักพระเจ้ามากขึ้นให้มากกว่าเดิมนะคะ ก็ และเวลาที่เรา อยู่ด้วยกันนะคะเมื่อเราให้พระเจ้าเป็นใหญ่นะเราจะไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมเราจะ ไม่อยากทำตัวเหมือนเดิมแม้กระทั่งใจอะไรก็ตามที่เราเคยทำเรารู้สึกว่า เราไม่ใช่คนที่จะอยากทำแบบนั้นแล้วนะคะและไม่มีอะไรที่อยากให้มือของเราไปทำให้ใจของเราให้ ร่างกายของเราไปทำบาปนะคะในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแบบเลี้ยงดูแล้วก็พระเจ้าเรียกเราในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยที่พระเจ้าก็เรียกเขาให้มาเป็น ลูกของพระเจ้าด้วยนะคะแล้วก็เราอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องนะคะเพราะ ที่เราอยู่ด้วยกันเราหนุนใจกันและกันเราเป็นพี่น้องกันทำงานด้วยกันเพราะว่าที่บ้านเขาก็ เขาเรียกอะไรอ่ะคือไปที่บ้านก็ คนละศาสนาอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ลำบากอะไรเงี้ยนะคะก็เราก็ให้พระเจ้าเป็นใหญ่แล้วเราก็อยู่ในบ้านที่พระเจ้าอวยพรเรา นะคะก็เราก็อยู่กับพระเจ้าแบบนี้ค่ะ ก็ชินก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าแบบรักเรามากพระเจ้าไม่เคยท้อใจที่จะ เรียกเรานะคะและพระเจ้าไม่เคยที่จะแบบว่าไม่รักเราพระเจ้าไม่เคยที่จะไม่รักเราพระเจ้าทนุถนอมเราพระเจ้าห่วงใยเราและพระเจ้าก็ห่วงเราห่วงเราพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และพระเจ้าอยู่กับเราอยู่ในเรานะคะจากเดิมที่ ไม่พบสันติสุขนะคะพอเรามีพระเจ้าเรารู้สึกว่าเราถูกเติมเต็มจากข้างในนะคะแล้วก็เราพบความสุขในพระเจ้าเราพบทางที่ เราสามารถไปสวรรค์ได้ในทางของพระเจ้าและ เราก็ต้องอดทนพยายามเอาชนะร่างกายให้ได้ในสิ่งที่ร่างกายมัน ในโลกนี้ร่างกายมันมีกำลังมากกว่าเรานะคะแต่ มันก็จะต้องแพ้พระเจ้านะคะเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าเนื้อหนังของเรานะคะเพราะในเมื่อวันหนึ่งที่เราอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าอยู่ในเราแล้วเราจะเป็นผู้ที่ชนะร่างกายได้เป็นคนที่มีกำลังมากกว่าร่างกายนะคะและเราก็อธิษฐานอยู่ตลอดนะคะอธิษฐานอยู่ตลอดเราต้องมีพระเจ้าทุกวันเวลานะคะแล้วก็อย่าเผลอที่จะให้ร่างกายเราไปทำผิดนะคะก็ พอเราอ่านคัมภีร์มากขึ้นนะคะแล้วก็อธิษฐานมากขึ้น เราจะรู้และเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าทำไมเราจะต้องมีพระเจ้าเพราะถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราจะกลายเป็นคนที่ ต้องตกนรกบึงไฟนะคะแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็นและทุกคนชอบพูดว่า มันแบบมันไม่จริงหรอกมันพิสูจน์ไม่ได้มันพิสูจน์ยากตายไปเดี๋ยวก็นั่นแต่ ถ้าเราตายไปแล้วเราไปรู้ตอนนั้นมันกลับใจไม่ได้เพราะพระเจ้าบอกว่า คนที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ต้องเป็นคนที่มีชีวิตไม่ใช่คนที่ตายเพราะคนที่ตายเขาเห็นพระเจ้าแล้วเขาไม่สามารถกลับใจได้แต่เรามีชีวิตเราสามารถกลับใจได้เอาชนะร่างกายได้เอาชนะความที่ กินเหล้ากินเบียร์เยอะก็ค่อยๆลดและลดจนมันไม่มี เป็นคนที่ชอบ ล่วงประเวณีใช่ไหมชอบแบบว่ามีเล็กมีน้อยมีอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อเรามีพระเจ้าเราก็สามารถเลิกได้นะคะเราก็เลิกเหล้าได้นะคะเราก็ กลับใจได้อย่างชินอย่างเงี้ยชินก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็หนุนใจทุกคนที่ ต้องการความรอดจริงๆเพราะว่า ความรอดของเราค่ะที่เราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยที่พระเจ้าสร้างมาเป็นหญิงกับชายนะคะ พระเจ้าสร้างมาโดยสมบูรณ์แบบนะคะแต่มารมันเข้ามาทางไหนรู้ไหมคะเข้ามาทางความคิดของเราค่ะ มันเข้ามาก่อนว่าใช่เหรอจริงเหรอไม่ทำตามใจตัวเองเหรอ เฮ้ยเราแบบ เรามีความสุขอะไรเราก็ทำแบบนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือเสียงที่มาจาก มารซาตานนะคะที่ มันล่อลวงความคิดของเราก่อนพอมันล่อลวงความคิดของเราได้ร่างกายเราจึงทำบาปนะคะร่างกายเราจึงทำบาปเมื่อเราสนิทกับพระเจ้ามากๆค่ะพระเจ้าก็ให้เราเข้าใจค่ะว่า มันเป็นแบบไหนนะคะมันเป็นแบบไหนสำหรับโลกใบนี้นะคะและทำไมเราถึงต้องมีพระเจ้า เมื่อเรามีพระเจ้าเราก็ชนะทั้งโลกนี้และก็ ในโลกฝ่ายวิญญาณด้วยสิ่งที่ทุกคนต้องการเลยค่ะว่าทำดี ได้ไปสวรรค์นะคะแต่เชื่อไหมตั้งแต่เล็กจนโตมาไม่สามารถทำดีได้ 100% ก็ชินก็อยากจะแบบว่าแบ่งปันแล้วก็หนุนใจทุกคนนะคะว่าการกลับใจชินเข้าใจนะคะว่า มันยากนะคะมันยากสำหรับร่างกายเรามีกำลังมากเราจะเอาชนะร่างกายเรามันยากมากถ้าเราไม่พบพระเจ้านะคะถ้าเราไม่ให้พระเจ้าช่วยเราไม่สามารถชนะได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีการ ขับผีถูกไหมแต่ก่อนเรากราบไหว้รูปเคารพเรา พ่อแม่เราญาติโกโหติกาเราแบบไหว้เยอะแยะมากมายและในคัมภีร์บอกว่าถ้าเรากราบไหว้เชิญวิญญาณผีวิญญาณอะไรมาก็ตาม มาแล้วเนี่ยพอมันรู้ว่ามันมาอยู่กับเรามันมีที่กินมันมีที่อยู่มันจะไปพาพวกของมันมาอีกนะคะมันจะไปพาพวกของมันมาอีกนี่เป็นสิ่งที่ทำไมเราถึงขอพระเจ้าที่จะล้างเราให้บริสุทธิ์เติมพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในเราเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ ถ้าคริสเตียนคนไหนที่ไม่สามารถที่จะชนะตัวเองได้นะคะไม่สามารถที่จะ มีกำลังเอาชนะได้เนี่ยก็อยากหนุนใจทุกคนนะคะว่าให้ทุกคนติดสนิทกับพระเจ้ามากๆและให้ทุกคนเลือกถ่อมใจเลือกแล้วก็เชื่อพระเจ้าให้มากขึ้นกว่าเดิมใส่พระคำพระเจ้าเข้าไปใส่พระคำพระเจ้าเข้าไปให้เต็มเยอะๆว่าพระเจ้าบอกอะไรเราว่าพระเจ้าสอนอะไรเราว่าพระเจ้าแบบให้เราทำไงให้เราอดทนใช่ไหมคะให้เราอดทนให้เรามั่นคงในทางของพระเจ้าให้เรามั่นคงในความรักของพระเจ้านะคะไม่ว่าจะเจออะไรพระเจ้าบอกว่าอย่าหวั่นไหวนะคะอย่าหวั่นไหวนะคะและจงเชื่อว่าความรักของพระเจ้านะมีมากพอสำหรับเราทุกคนเลยนะคะทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเอาชนะตัวเองไม่ได้กินเหล้าแบบติดแบบชอบกินเหล้าอะไรเงี้ยเป็นชีวิตจิตใจนะคะแล้วก็ชอบที่จะแบบว่าไปเที่ยวบริการหรือ คบซ้อนหรืออะไรเงี้ยนั่นคือ คุณเชื่อไหมว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ คุณต้องการด้วยแต่มันเป็นสิ่งที่มารมันต้องการนะคะมารวิญญาณชั่วนะคะที่ต้องการแต่มันแฝงมาใช้คุณใช้ร่างกายของคุณเองนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องรับพระวิญญาณของพระเจ้านะคะแล้วก็มีพระเจ้ารักพระเจ้าให้มากๆใส่พระคำของพระเจ้าเข้าไปว่าพระเจ้าบอกอะไรเรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ามากๆว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรเรานะคะและเราอย่าไปเขาเรียกอะไรนะอย่าไปสนทนากับ เฮ้ยจริงเหรอแบบเธอไม่ทำตามใจตัวเองจริงเหรอกินนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ เนี่ยคือเป็นวิญญาณชั่วนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะมันเป็นแค่แบบ ร่างกายเราไม่ได้ใช้ใจไปมีอะไรกับเขาสิใจเรา มีกับ เมียผัวเมียเราแต่ว่าร่างกายเราไปเนี่ยก็คือผิดถูกไหมเนี่ยผิดเป็นความคิดที่มารมันใส่เข้ามาหาเราทั้งที่เราอ่ะควรจะ อยู่กับครอบครัวถูกไหมแต่มันล่อลวงเราให้เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้นอกใจเรานอกกายเฉยๆเขาไม่รู้ไม่เป็นไรไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งและ กลุ่มรักร่วมเพศเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงนะคะ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้สร้างมานะคะแต่เป็นมารที่มันใส่เข้ามาในความคิดของเราก่อนค่ะก็จินก็ขอบคุณพระเจ้าที่ เปิดความล้ำลึกให้เราเข้าใจเปิดความเข้าใจเปิดเพราะอะไรรู้ไหมเราถ่อมใจรับให้พระเจ้าเราถ่อมใจที่จะให้พระเจ้าช่วยเราแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ กลุ่ม ที่พยายามที่จะกลุ่ม LGBT นะคะกลุ่มคนที่ ติดเหล้านะคะชอบเที่ยวชอบติดเหล้าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ชอบไปแบบมี สามีมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้เราชนะตัวเองให้ได้นะคะชนะร่างกายตัวเองให้ได้นะ ขอบคุณการทรงสร้างของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างทุกอย่างมาแล้วพระเจ้าก็สร้างมนุษย์ให้มาครอบครองนะคะโดยที่พระเจ้าไม่ได้ บังคับว่าจะต้องทำอะไรจะต้องอะไรเลยนะคะพระเจ้าให้อิสระกับเรานะคะก็อยากหนุนใจทุกคนนะคะถ้าใครที่กำลังพยายามที่จะเอาชนะร่างกายอยู่นะคะอยากให้ทุกคน เติมกำลังของพระเจ้าเข้าไปเติมความเชื่อของพระเจ้าเข้าไปเติมความรักของพระเจ้าเข้าไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานนะคะและให้พระเจ้านำแล้วก็ให้พระเจ้าช่วยเรานะคะในการเดินกับพระเจ้านะคะเพราะการที่เอาชนะ ร่างกายของเราได้เนี่ยมันต้องใช้วิญญาณของพระเจ้าที่แข็งแรงนะคะยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่กว่าผีมารซาตานนะคะก็ วันนี้ก็พระเจ้า รักคุณนะพระเจ้า อยากให้เราได้รู้ถึงสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าและก็อยากให้ทุกคนให้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้านะคะเพราะความรอดของพระเจ้ามาทางความเชื่อนะคะและคนที่จะเชื่อและคนที่จะเชื่อได้นะคะก็คือคนที่ยอมถ่อมใจนะคะยอมถ่อมใจ เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นแบบไหนนะพระเจ้าเป็นยังไงนะพระเจ้าแบบมีจริงไหมนะนี่คือการถ่อมใจเรียนรู้รับ ขอการเรียนรู้จากพระเจ้าได้นะคะก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกคนนะคะที่จะ ได้รับความรักพระคุณแล้วก็ความรอดจากพระเจ้านะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะพระเจ้าข้อไหนทำไมถึงเปลี่ยนได้และ มีข้อไหนบ้างที่เราจะมาคุยกันว่าเราจะมาคุยกันได้มากขึ้นนะคะว่า สามารถทำได้แบบไหนคือมันยากอะทำได้ยังไงอะไรเงี้ยคนที่กำลังหาทางออกนะสามารถที่จะทักข้อความมาได้นะคะสามารถที่จะมาปรึกษากันได้นะคะว่า ทำแบบไหนต้องอธิษฐานยังไงแล้วก็ต้องทำแบบไหนยังไงบ้างเรียนรู้ ในความรักของพระเจ้าต้องทำยังไงก็ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะก็สามารถที่จะทักมาได้อะไรที่ชินจะช่วยให้คุณได้เจอพระเจ้าได้พบความรักและสันติสุขในพระเจ้าองค์เที่ยงแท้และเป็นความรักที่เรา จะได้ที่เราจะต้องได้อยู่แล้วแต่เราอย่าออกห่างพระเจ้าเพราะพระเจ้าให้เราอยู่แล้วพระเจ้ารักเราอยู่แล้วพระเจ้าห่วงเราอยู่แล้วพระเจ้าห่วงเรานะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ